นี่ไม่ใช่ makeup setting spray นี่คือครีมบำรุงผิวที่มาในรูปแบบสเปรย์
แต่
นี่คือ Cosrx The Ceramide Skin Barrier Moisturizing Mist มีส่วนประกอบของ Panthenol B5 แล้วก็ Hyaluronic Acid ที่จะช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิว เสริมชั้นผิวได้อย่างดี ใครที่ผิวแห้งผิวแพ้ง่ายต้อง love แน่นอนมาในรูปแบบของสเปรย์ที่ให้ละอองละเอียดมากๆนี่ลองพ่นแบบเบาๆ
เข้า อัน
ลงแค่รอบเดียวบนผิวที่ยังไม่มีเมคอัพ ก็จะได้ feel ของความชุ่มชื้น บางเบาไม่เหนียวหนักหน้าถ้าใครอยากได้ฉ่ำๆก็จัดไปเลยหลายๆรอบจะได้แบบนี้
แต่ หน้าฉ่ำมาก
ถ้าพ่นหนักขนาดนี้จะต้องรอเขาเซ็ตตัวนิดนึงคนผิวแห้งจะต้อง
แต่
love แน่นอนใครที่เวลาแต่งหน้าแล้วรู้สึกว่าหน้ามันดูแห้งเป็นแป้งเกินไปอยากได้ความชุ่มชื้นก็ลองพ่นอันนี้ดูมาดูกันว่าเขาจะทำให้เมคอัพเราเละหรือเปล่า
ส่วน อยาก เดี๋ยว
ลองพ่นแบบบางๆ แต่ก็พ่นหลายรอบอยู่ เอ้าเมคอัพสวยขึ้นเฉย เมคอัพไม่เละ แต่กลายเป็นว่าเขาช่วย blend เป็นเนื้อเดียวกัน งานแป้งงานรองพื้นดูกลมกลืนเป็นผิวจริงเฮ้ยคือชอบเลย กลายเป็นได้ลุคเมคอัพผิวฉ่ำ ใครชอบแนวๆนี้นะ กดไปลองได้พิกัดใต้คลิปเลยนะ
ดู